สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้หนูพามาทำ ต้มเลือดหมูนะคะ วันนี้มี ยอดตำลึงกับต้นขึ้นช่ายนะคะ หั่นเป็นท่อนๆล้างสะอาดไปนะคะ อันนี้คือตำเครื่องหมักหมูนะคะ มีกระเทียม รากผักชี พริกไทยนะคะตำให้ละเอียดใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วต่อไปเราเอาเนื้อหมูสับนะคะ เอามาตำค่ะ ตำแล้วก็หมักไว้นะคะ หมักไว้สักพักนึงนะคะด้วย ซอสฝาเขียวกับน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ ตำหมักไว้นะคะ หมักสักพักนะคะ เดี๋ยวเราไปปั้นเป็นก้อนๆใส่ในน้ำเดือดกันค่ะ นี่คือเลือดหมูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ที่โลตัสนะคะ เขาจะมีสำเร็จรูปเป็นกล่องเป็นก้อนให้นะคะ ต่อไปตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาก็เป็น ซี่โครง ตุ๋นเป็นซี่โครงหมูหรือว่าซี่โครงไก่ก็ได้นะคะ จะได้หอมๆ แล้วเราก็เอาเนื้อหมูที่เราตำเมื่อตะกี้นะคะ เอาลงไปปั้นเป็นก้อนเป็นแบนๆตามใจชอบได้เลยนะคะ พอเนื้อหมูสุกเขาจะลอยขึ้นมา ต่อไปเราก็ใส่เป็นเลือดนะคะ เลือดก้อนที่เราซื้อมาจากโลตัสนะคะ เป็นก้อนๆนะคะ วันนี้หนูใช้2ก้อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือแบบฉบับง่ายๆเลยนะคะ ทำกินที่บ้านแบบรวดเร็วเช้าๆนะคะ ร้อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาตำลึงกับใบขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำจิ้ม หนูเอาเป็นพริกหยวกแห้งนะคะ เอาไปแช่น้ำนะคะ สีแดง แล้วก็พริกหยวกสดนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ ตำใส่กันนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำปลานะคะ ถ้าใครใส่เป็นผงชูรสผงนัวก็ได้นะคะ ให้ออกรสเปรี้ยวหวาน เค็มนิดนึงนะคะ แล้วก็ เติมเป็น พริกป่นนะคะ ให้มีรสชาติเผ็ดนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ตักเสิร์ฟเช้าๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ